จ้าเอวไอ้น้อยมาสวัสดีจ้า ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย คลิปน้อยๆเนี่ย พี่น้องจ้าสวัสดีจ้า ผมไม่ได้อยู่บ้านสองสามมือจ้ะก็เลยไม่ได้ลงคลิป อันนั้นข่อยหายหมดเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้น เอ่อการเข้าถึงข่อยเรียนข่อยก็หายไหมไม่ได้ลงคลิปซื่อๆเรียนข่อยคือหาย โอ้เรียนหายไปประมาณหกสิบเซนบ่ได้บ่ได้หายหลายดอกแต่มันก็หายนะแฮงอย่าเอาได้ท่าน โอ้ย ลูกข่อยพี่น้อง ลูกข่อยเอาสวัสดีครับก่อนเฮงเฮงสวัสดีค่ะบอกสวัสดีป้าป้าแม่แม่นะนะอาอาวันนี้เฮงมาสวัสดีครับ เฮงเว้ายากพี่น้อง สวัสดีครับผมชื่อเฮงเฮง แม่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย <laughs> ลงแต่คลิปเก่านะครับวันนี้คลิปใหม่ ถ่ายใหม่ๆเลยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อเฮง ถุงเงิน ถุงเงินมาแล้ว ถุงเงินมาสวัสดีกันเลยมาสวัสดีกันมานี่กัน มานี่กัน พี่น้อง อุ๊บบ้า ไอหมูอ้วนขนาดแม่ว่าอยู่น้ำสามมือมันบ่มีจอยเลย ไม่มีผอมเลยค่ะเนี่ยดูพุงทิก้าดูพุงทิก้า รักกันรักกันอืมรัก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  พี่น้องเอ้ยว่าสบาย อัน ไปหาหมอ ได้นอนโรงพยาบาลสองคืน ลืมลืมมาถ่ายคลิปลงอันนี้ ก็เลยประเด็นลงคลิปให้เพื่อนๆให้พี่ๆป้าๆน้าๆอาๆเบิ่งนะล่ะเนาะ ไม่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี มึงน่าเรียนคอยยังเว่าแข็งๆอ่ะ ฮายสวัสดีจ้า น้อยๆ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแห้งเลยของอีกแล้วแห้งไม่เอาไม่เอา ไอ้อันนั้นตลาดมาจ้ะของ <laughs> ของมาขั้นได้เก็บประตูอยู่อืมอืมอืมขั้นแขวพี่น้องขั้นแขวก็ได้ ขั้นแขวขั้นแขว <laughs> อารมณ์ดีละกัดน้องตัวแม่ว่าอยู่ แม่มาอันแม่ไปอุ้มน้องอุ้มแลมโบแม่ จังใดไปกัดน้องแม่ได้คุณน่ะ ลูกหลงพี่น้อง มึงเด้อห้อยแขว ห้อยแขวห้อยเล็บ เอาอุ้มอยู่อันเพิ่นเพิ่นกระโดดขึ้นมากัดกันน่ะแม่ จังใดจังไปกัดน้องไอ้หวงแม่แม่ว่าอยู่น้ำลายมือโอ้ยคนปากละ ก็ปากละเอาไปสิให้อุ้มอีอ้วนอ้วนมานี่ อ้วนมาอุ้มนะโชว์หน่อยมา อ้วนมาโชว์หน่อย อ่ะพี่น้อง ว่านบอกสวัสดีครับ สวัสดีครับ หน้าแม่ขึ้นเต็มกล่องครับพี่น้อง เอาหน้าขึ้นมาเอออ้วนมาสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้วนโชว์หน่อยโชว์หน้าหน่อย สิไลฟ์สดจะข้าวอยู่ดอกจ้ะ อ่อนนะอ่อนที่หนึ่ง โอ้ในอัน ในแอปแดงแอปฟ้าว่าได้ไลฟ์สดลูกหลงกับแมว กัดจ้ะกัดกัน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆยังอยู่เป็นเพื่อนกันวันนี้ป๋าได้จ้ะเด้อมาเบิ่งคลิปให้อยู่แต่ว่า ผู้ใดอันตอบคอมเมนต์ซ่าก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ มื้อนี้อาการเขาก็ปกติเขาก็มีสมาธิกูมือสมาธิบ่มีเลยจ้ะก็เลยลงแต่คลิป หมายถึงว่าเขาสิคุยสิหยังสิคลิปสิ เอาคลิปหยังลงบ่มีสมาธิลงเลยจ้ะ นั่นแหละ มื้อนี้เขาก็แบบเริ่มเข้าโหมดปกติ ก็สิได้อัดคลิปอัดหยังลงอยู่ นางงาม เนาะ หนูจ๋า หนูจ๋า <laughs> ไปละจ้าเพื่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆแต่ก็อีแม่ น้ำจ้าบ่ได้ลงคลิปสามมือเลยมีแต่คลิปเก่าอย่าว่ากันนะจ้าขอบคุณจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย